ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูชาว Garena ฟีฟายทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่แสนอันสดใสกันด้วยนะครับโหสดใสตรงไหนล่ะฝนตกทั้งวันเลยโอ้โหก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ฝนตกหนักเลยนะฮะช่วงนี้และวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมใหม่เข้ามาครับน้องๆเดี๋ยวลุงจะพาน้องๆเข้าไปดูกิจกรรมใหม่นะครับไปรีวิวว่าจะเล่นกันยังไงนะฮะกดไปตรงปฏิทินนะครับ เช่นเดิมเลย แล้วก็กดมาตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้นะครับผม ให้น้องกดมาตรงนี้นะครับผมท่องฝันซัมเมอร์นะครับกิจกรรมนี้จะคล้ายๆกับกิจกรรมครั้งก่อนหน้านู้นเดี๋ยวลุงพาเข้าไปดูฮะหน้าตากิจกรรม โอเคครับน้องๆกิจกรรมก็คล้ายๆ กิจกรรมก่อนหน้านู้นนะที่ชุดสีส้มที่มีปีกเดี๋ยวลุงจะขึ้นรูปให้ดู แบบนี้นะครับผม กิจกรรมคล้ายๆแบบนี้เลยคุ้มมากรอบที่แล้วอ่ะลุงได้แบบว่าได้ฟรีเหมือนได้ฟรีและได้เพชรฟรีด้วยนะครับลุงจะลองใช้เพชรทั้งหมด555นะครับผมโอ้โหลองสุ่มดูนะฮะว่าจะได้อะไรบ้างจะเกลือหรือเปล่าลุงอยากได้เพชรเนี่ย999เพชรนะครับผมจะลองสุ่มดูวิกระเป๋านี่อะไรเนี่ยกระเป๋าหรือว่ากล่องศพโคตรเท่เลย กิจกรรมก็เหมือนเดิมครับหมุน1ครั้ง10ครั้งแล้วก็พิเศษ50ครั้งนะครับลุงจะหมุนทีละ10ครั้งเพื่อเป็นการประหยัดไป20นะครับผมแล้วก็มีรางวัลข้างบนนี้ด้วยนะเนี่ยบัตรโกลยอลบัตรอีโวแล้วก็กระเป๋าตัวนี้นะฮะไปแล้วครับครั้งแรก10ครั้ง180เพชรจัดไป ไปเลยได้อะไรบ้าง ปึ๊บขอเพชรนะขอเพชรขอเพชรขอเพชรมาเฮ้ยตาล่าอย่างเดียวเลยตาล่าไอ้ข้ามไปเพชรไหนกล่องสุ่มปืนจัดไปไอ้กล่องสุ่มปืนข้ามเพชรไปได้ยังไงเนี่ยโอ้โหข้ามเพชรอีกแล้วโอ้ย10ครั้งแรกนะฮะน้องๆชุดพี่ตูนเพชรโอ้โหบัตรอยากได้เพชรอยากได้เพชรข้ามไปเกลือจริงๆ999เกือบไปแล้วน้องๆรอบนี้ได้กล่องสุ่มปืนแล้วก็บัตรนะครับผมถือว่ารอบนี้เกลือนะครับผมน้องๆโอเคครั้งต่อไปอีก10เพชรจัดไป10ครั้งเลยไป10เพชรอะไรเฉียดไปนิดเดียว180เพชรนะครับ10ครั้งนะครับผมน้องๆลุงอยากได้เพชรแล้วก็คาตานะนะฮะเพราะลุงยังไม่แน่ใจว่าคาตานะลุงออกไปหรือยังตัวนี้แต่ชุดพี่ตูนลุงมีแล้วนะฮะขอเพชร999ได้ไหมเฉียดไปใครที่ยังไม่มีอ่ะน่าลุ้นอยู่นะไม่แพงถือว่าไม่แพงปั๊บหมุนหมุนหมุนขอเพชรเฉียดไปไปนิดเดียวโอ้โหอีกรอบกล่องสุ่มปืนโอ้โหเอาเรื่องทำไมมันไม่เหมือนกิจกรรมครั้งนั้นเลยอ่ะโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่กดไปกดไปโอเคต่อไปลุงจะกดอีก10ครั้งนะครับให้แบบว่าหมดเลยให้น้องพิจารณาดูนะครับว่าน้องๆสมควรจะมาเล่นเหมือนลุงไหมนะครับผมจัดไป10ครั้ง180เพชรจัดไป ต้องมาละสิ เฉียดนะครับน้องๆนะเฉียด เฉียดนะเฉียดอีกแล้ว เฉียดอีกแล้วเอ้ยคาตานะออกเฮ้ยคาตานะออก เฮ้ยคาตานะมาแล้วน้องๆเฮ้ยคุ้มนะได้คาตานะด้วยน้องๆ เฮ้ย180เพชรได้คาตานะ ปึ๊บ ขอเพชรสิ เพชรโอ้โหได้เพชรน้องๆโอ้โหได้เพชรด้วยโอ้โหสุดยอด โอ้โหได้เพชรด้วยน้อง เอ้ยได้คาตานะครับน้องๆคุ้มมากๆครับน้องๆ180เพชรได้คาตานะเลยนะครับน้องๆนะ โอ้สุดยอดไปเลยฮะ สุดยอดได้คาตานะกดไปเลยนี่ดูน้องดู นี่ได้เพชรด้วย99เพชรนะครับแล้วก็ได้ทางด้านของคาตานะด้วยนะ กดไปเลย เหลือเอาหมดไหมสุ่มหมดเลยไหม สุ่มหมดเลยไหม อ๋อเท่าไหร่แล้วเนี่ยกดต่อเลยไหมกดต่อเลยลุงจะกดครั้งละ20นะเพชรมันไม่พอนะครับลุงจะสุ่มให้หมดเลย20กดไป คาตานะเพชร ขอเพชรขอเพชรขอเพชร น้องๆว่าคุ้มไหม500กว่าเพชรเนี่ย แล้วก็ได้คาตานะมาด้วยนะฮะนี่หมุนให้หมดเลยหมุนให้หมดเลยเดี๋ยวค่อยเติมใหม่ ในบัตร diamond ต่อไป ปั๊บ diamond ได้อยู่ได้อยู่ ครั้งสุดท้ายต่อไป เอ้าโหโอเคโอเคโอเคครับน้องๆต่อเลยนะฮะลุงต้องการให้มันได้ครบ40ครั้งเท่านั้นนะก็ลุงจะเอากระเป๋านะครับน้องๆกดต่อไปเลย กดต่อไปเลยกดต่อไปเลย ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าลุงได้คาตานะมาแล้วนะ ไปเลยไปเลย ต่อไปต่อไปก็ถือว่าคุ้มนะลุงถือว่าคุ้มนะใครที่ยังไม่มีคาตานะนะครับผมเฮ้ยได้เพชรมาอีกแล้วดูสิน้องๆโอ้ยเกินไปโอ้โหเกินไป ลุงต้องการแค่40ครั้งเอง ได้เพชรมาเฉยเลยเพชร2รอบแล้วเห็นไหมน้องๆ เพชร2รอบแล้วครับกล่องสุ่มปืนอีกมากมายเลยทีเดียวนะฮะที่ลุงได้นะฮะ ไปเลยครบ40แล้วลุงจะพอแล้วนะ นี่โอเค ครบ40แล้วลุงก็จะรับของรางวัลข้างบนนะครับนี่บัตร diamond 1ใบ บัตร EVO 1ใบแล้วก็ทางด้านของกระเป๋านี่1ใบโคตรเท่ไปเลยครับน้องๆกดไปเลย โอเคครับของเลขสวยมากเลย1 2 3กิจกรรมนี้ลุงถือว่าคุ้มนะ ไปดูกันฮะ ก็โอเคครับน้องๆเดี๋ยวลุงจะพาน้องไปดูทางด้านของรางวัลที่ลุงได้มานะครับผม555เพชรนะฮะแล้วก็ไปดูตรงนี้กัน ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าได้ทางด้านของ กล่องสุ่มปืนแล้วก็ได้คาตานะมา1อัน คาตานะที่ได้มาก็คือตัวนี้ นี่คาตานะใหม่น้องๆโคตรเท่เดี๋ยวลุงจะถือไว้ หน้าล็อบบี้ถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับน้องๆคาตานะใครที่ยังไม่มีคาตานะนะฮะก็สามารถเข้าลงไปลองสุ่มมาได้นะครับเผื่อจะโชคดีเหมือนลุงนะครับนี่เห็นไหมโคตรเท่เลยครับน้องๆคาตานะ อุ้ยโคตรเท่คาตานะมีเอฟเฟกต์ออกมาด้วยนะครับผมแล้วก็ได้อะไรอีกอะเมื่อกี้ตรงนี้ กระเป๋าสะพายตัวไหนเอ่ย ตัวนี้นะครับได้กระเป๋าสะพาย Hyper Teddy มา1อันนี้เป็นเลเวล3นะครับผมแล้วก็เลเวล2กระทัดรัดดีเลเวล1โคตรเท่ไปเลยอุ้ย เก๋ดีอะโคตรเท่ นะฮะแล้วก็ได้ทางด้านของ กล่องสุ่มปืนอีกเพียบน้องๆนี่นะครับผมได้กล่องสุ่มปืนตัวนี้มา FAMAS นะครับ damage 2แล้วก็ทางด้านของ AK นะครับ damage 2เช่นกันนะครับนี่โคตรเท่เลยมีรูปหัวกะโหลกด้วย ลุงยังไม่เปิดนะคงใช้ AK ฟ้าอยู่โอเคครับน้องๆกิจกรรมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมน้องๆคนไหนที่อยากได้คาตานะหรือว่าอยากได้เพชรลองไปสุ่มมาเล่นกันดูนะฮะเพราะว่าลุงคิดว่าคุ้มกิจกรรมแบบนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะครับผมโอเคน้องๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับผมแล้วกิจกรรมหน้าจะมีอะไรอัปเดตใหม่นั้นลุงก็จะมาทำการรีวิวให้น้องๆได้รับชมกันเช่นเคยนะครับน้องๆแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
Boom! I'm explosive!